เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมนะอยู่กับผมนะครับ Iron คอท วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันต่อเลยนะสำหรับ Axis campaign นะโอเคไหมปฏิบัติการบาบารอซ่านะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เสียงไก่มันก็ขันอีกแล้วนะ โอเคก็อาจจะเห็นว่าคลิปมันไวๆหน่อยนะเพราะไม่ใช่อะไรผมขี้เกียจพากย์นะ <laughs> โอเคก็ทำให้คลิปมันช้าแล้วก็ไล่ดูทีละ step เลยก็ได้ครับ นี่นะกันที่แรกนะครับเราก็ต้องเข้าตีเมืองมินส์ก่อนนะ เราก็จะแบ่งรถถังกับปืนใหญ่มาข้างล่างนะส่วนนอกนั้นก็ขึ้นมินส์หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปสร้างอะไรมากนะครับในช่วง
Okay.
turn แรกนะสำหรับปฏิบัติการบาบาโรซ่า ก็เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าทรัพยากรให้เราเยอะแล้วนะ โอเคแล้วก็เราก็ลงมาตีเมืองเคียฟนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อันที่4เนี่ย นี่นะครับเราก็พยายามนะอย่าให้เพื่อนของเราได้เมืองอื่นไปนะ ได้เมืองที่เราอยากได้ไปนะครับ เราต้องได้ทุกเมืองนะที่เราบุกไปเราต้องได้ทุกเมืองนะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหม โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็สร้างมาเลยนะ Panzer Light Tank นะครับ โอเค จากนั้นก็ตีตรงนี้นะเอา Panzer อันนี้ไปกันเฉยๆนะไม่ใช่มีเอาไว้ทำอะไรหรอก เอาไปกันครับผม ส่วนนี้เอาตี อันนี้กันไว้สร้าง Panzer มาอีกอันหนึ่งเนี่ย ช่วยกันกันนะครับ กองทัพข้างล่างนี่อย่าไปเล่นยากหน่อยนะ ก็จะได้บุกเป็นกองทัพสุดท้ายเลยเพราะว่าเอามาแค่รถถังกับปืนใหญ่นะ ก็ต้องรอกำลังเสริมจากหน่วยเหนือของเราก่อนนะครับ นี่ครับเข้าตีสโมลินเลย นะครับผมก็ตามประวัติศาสตร์จริงแล้วเนี่ย เยอรมันบุกสหภาพโซเวียตเนี่ยมันต้องมีชาติอื่นช่วยด้วยนะ อันนี้มีแต่เยอรมันเลย นะครับผม แต่ก็ยังดีนะ ที่เกมนี้ยังให้เราเล่นปฏิบัติการบาบาโรซ่าอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พวก รัสเซียนี่มันไม่ยอมถอยนะก็คงเขาก็คงอ้างอิงมาจาก ในประวัติศาสตร์จริงนะครับที่สตาลินเนี่ยมีคำสั่งบอกว่าห้ามถอยเด็ดขาดนะครับ นี่ครับเราก็จัดการนายพลชูคอฟเลยนะ นายพลคนนี้เป็นใครนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็เขาเป็นคนที่ เรียกว่าทลายวงล้อมของกองทัพเยอรมันที่จะล้อมกรุงมอสโกนะในฤดูหนาวปี 1941 นะครับ แล้วก็เป็นนายพลคนเดียวกับที่ ยึดเบอร์ลินได้นะโอ้ ก็ต้องบอกว่าลุยมาหลายสมรภูมิมากครับคนนี้ สมรภูมิเคิร์ส สมรภูมิ โอ้โห สตาลินกราด มอสโก เลนินกราด โอ้โห ให้ไปทุกสมรภูมินะครับ ในแนวรบด้านตะวันออกนะ
Okay.
เร็วๆนี้ผมก็จะ ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับปฏิบัติการบาบารอซ่าด้วยนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ก็โอเค อันนี้เรากันไปก่อนนะ เราก็จะเห็นได้ว่าแม่งบุกกันมาเยอะชิบหาย
ตามในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ ฝ่ายเยอรมันเนี่ยนะครับฐานของฝ่ายเยอรมันเนี่ยเขาคาดการไว้ว่านะจะสามารถพิชิตมอสโกได้นะครับ แล้วจบสงครามนะก่อนวันคริสต์มาสนะครับ ถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะคิดถึงอะไรบางอย่างนะคิดถึง อะไรสักอย่างนะครับจบสงครามก่อนคริสต์มาสนะ ถ้าท่านผู้ชมคิดนะครับมันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าใน ปี 1944 เนี่ยก็ใกล้จะจบสงครามโลกครั้งที่2นะครับในยุโรปแล้ว ก็ประมาณอีก1ปีใช่ไหม อังกฤษได้ทำปฏิบัติการ Market Garden นะ เพื่อที่จะจบสงครามนะครับโลกครั้งที่2ในยุโรปก่อนวันคริสต์มาสแล้วก็ผลที่ออกมาก็ เหมือนที่เยอรมันคาดไว้เลยครับ ก็คือ แพ้นะ เพราะฉะนั้นถ้าทำสงครามทีหลังเนี่ยก็อย่าไปบอกนะว่าจะจบสงครามได้ก่อนคริสต์มาสนะ ก็อย่าไปบอก ให้ทหารเขารู้กันนะ นี่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมาก นะครับผม ส่วน วันคริสต์มาสนอกนั้นนี่ก็น่าจะไม่มีอะไรละนะครับผมโอเค ก็นะ ผมก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ เสียงนะนกร้องด้วยนะครับ นะครับผมโอเคมาเราไปด่านต่อไปเลยดีกว่าครับ Battle of El Alamein ก่อนอื่นนะ ผมแนะนำนะครับให้สร้างรถถังนะครับมีเดียนแทงไปเลยนะก็ต้องรอ2 turn ใช่ไหมแล้วก็รอไปครับ
Okay.
ผมว่ามันคุ้มจริงๆนะ โอเคก็ขออภัยสำหรับเสียงนกร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะน่ารำคาญไปหน่อย แล้วก็เสียงไก่ขันด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค turn ที่3เราก็สามารถซื้อ medium tank ได้นะ โอเค เน้นการโจมตีระยะไกลนะครับสำหรับรถถังเฮียเนี่ย โอเคแล้วก็โจมตีนายพลก่อนนะเดี๋ยวค่อยโจมตีเมือง พยายามเก็บเงินไว้ให้เยอะๆนะ เดี๋ยวถ้าถามผมว่าทำไมเดี๋ยวผมจะบอกนะโอเค ก็เกมนี้มันก็ต้องเล่นอัพเกรดของด้วยนะถ้าไม่อัปเกรดนี่ก็น่าจะชนะยากนะครับผม โอเคจะตีเมืองไปเลยนะ เมืองข้างล่างนี่ไม่ค่อยสำคัญนะครับจะสำคัญด้านบนนู่น นะครับ แต่ตีไว้ก็เพื่อเอาเงินก็แล้วกันครับผมนะ ตามประวัติศาสตร์จริงแล้วนี่รอมเมลเขาไม่ได้มาคุมนะทหาร ไปรบในสมรภูมิเอวาลาเมนนะครับ ความจริงไม่ใช่แบบนี้นะความจริง รอมเมลป่วยนะก็เลยไม่ได้มาคุมสมรภูมินี้ ถ้ารอมเมลได้มาคุมก็ อาจจะมีโอกาสชนะก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะ รอมเมลนี่เขาพลาดสมรภูมิใหญ่ๆไปหลายครั้งเลยเนี่ย สมรภูมิดีเดย์บ้างแอฟริกา ตั้ง2ครั้งนะครับ ครั้งแรกนี่แอฟริกานี่เพราะว่าป่วยใช่ไหมครั้งที่2นี่เพราะว่าไปเยี่ยมภรรยาครับผมนะ โอเคเราก็ใช้พลร่มแบบนี้เลยนะครับ ตีแบบไกลๆนะ เราก็จะเห็นได้ว่ากองเรือของพวกอังกฤษนี่ก็จะมาคอยสกัดเราตลอดนะครับ เราก็พยายามดักตีพวกมันไปนะ โอเค สร้างฐานเข้ามาแล้วก็ยิงไปเลย ยิงเข้าไป อันนี้นี่ใช้อันนี้ไปเลยก็ได้นะ คือท่านผู้ชมไม่ต้องทำอย่างผมก็ได้นะเพราะมันจะเป็นการเสี่ยงเป็นเงินนะครับ อาจจะสงสัยว่าจะเก็บเงินไปทำอะไรกันนักกันหนานะครับเดี๋ยวก็รอชมดูต่อนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะ ทันที่9แล้ว โอเค เดี๋ยวก็เคลื่อนกับเราเคลื่อนไปทางเหนือนะ โอเคตอนนี้ก็ถึงที่10แล้ว จัดการเมืองอเล็กซานเดรียเลย นี่เราให้จัดการป้อมแห่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเคแล้วก็เคลื่อนกับเราขึ้นไปทางเหนือเลยก็เห็นได้ว่าพวกอังกฤษเนี่ยป้องกันอย่างหนาแน่นเลยครับผมนะ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะ บ้านผมเป็นแห่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันตั้งแต่ชาติก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคก็เหลือเมืองสุดท้ายแล้วครับก็คือเมืองไคโรนะ เมืองหลวงของอียิปต์ ก็ เน้นโจมตีนะโจมตีไกลๆก่อนนะครับ โอเคเฮ้ยมันลองยังวะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ยึดท่าเรือได้แล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางทะเลไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ละ นะครับผมโอเคตอนนี้ก็เน้นกำลังนะครับโจมตีเมืองหลวงไคโรไปเลย ส่วนตอนนี้ เก็บเงินไว้ให้เยอะๆก่อนนะเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เพื่อที่เราจะได้นะครับเอาไปซื้อเครื่องบินนะมาทิ้งระเบิดใส่เมืองนี้นะครับ โอเค turn ที่16แล้ว นะครับผม โอเค ตอนนี้นายพลไม่ค่อยสำคัญแล้วครับ สำคัญที่เมืองเฮียนี่แหละ โอ้ก็ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ เอาละ turn ที่17นะครับ จะจบเกมละ นะตีต่อไป ตีต่อไปครับ เรายังคงต้องตีต่อไปนะ สังคมในแอฟริกาก็ยังดำเนินต่อไป ก็นะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะสำหรับเสียงนกร้องนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของมันหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม นะ นี่นะครับที่ผมบอกว่าให้เก็บเงินไว้นะ เพราะว่าเราจะใช้ การโจมตีทางอากาศครับ แล้วก็เรียบร้อยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม